ดราก้อนบอล
สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดลนี่Xseed ครับกล่องชิ้นใหญ่เลยนะฮะจากทางบริษัท SPR Food ในข่าวว่าเป็นสินค้าที่สุดพิเศษ Limited Edition เป็นการย้อนวัยเด็กฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการ์ตูนเรื่อง Dragonball ผมได้เก็บสะสมกันอีกแล้วนะฮะข้างในนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในพร้อมๆกันดีกว่า นี่คือกล่องข้างนอกนะน่าเก็บสะสมด้วยกล่องนี้ก็น่าเก็บไว้นะเพราะว่ามันเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะครับผมนี่มีคำว่าตราโอเดงย่านะครับผมเป็นข้าวโพดอบกรอบรส spicy chili SPR Food นะครับผมมาดูซิว่าตรงไหนมีอะไรอีกตรงนี้มีนี่ด้วยเห็นไหมฮะตรงนี้ฮะโตเอะแอนิเมชันคือสัญลักษณ์ของทางลิขสิทธิ์แท้นะครับนี่คือสินค้าลิขสิทธิ์แท้คือมีการผลิตแค่ครั้งเดียวจะไม่มีการผลิตซ้ำขึ้นมาอีกใครที่ไม่สะสมชุดนี้ตอนนี้เวลาผ่านไปก็คือไม่มีอีกแล้วนะครับผมจะเป็นของที่หายากและเป็น limited ไปอีกเลยนะครับแล้วยิ่งอันนี้เขาทำเป็นสินค้าพิเศษด้วยนะฮะสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับผมทาง SPR Food Shopee นะครับผมตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับไปสั่งซื้อได้เลยแถมฟรีของเล่นแบบใหม่ล่าสุดไปดูข้างในดีกว่า
กลับมาอีกครั้งครับกับขนมในตำนานโอเดงย่ารส spicy chili รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 40 ปีดราก้อนบอลภาคเด็กในตำนานพิเศษทุกกล่องแถมฟรีเหรียญพลังดราก้อนบอลภาคเด็กของเล่นยอดฮิตของเด็กยุค 90 ให้เพื่อนๆสะสมมากกว่า 400 แบบ
ว้าวว้าวว้าว เหรียญดราก้อนบอลอันเบลเลอร์เลยอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเอาไว้สำหรับประกอบเป็นเวทีสำหรับเอาไว้เล่นกันนะฮะเล่นกิจกรรมกันนะครับผมจุดเริ่มต้นของดราก้อนบอลเลยใครไม่เก็บนี่ผมบอกเลยว่าเสียดายนะครับผมสวยจริงๆลองสังเกตดีๆนะครับเขามีตรงนี้ด้วยตัวเป่ายิงฉุบนะฮะเหมือนคำสมัยก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นเหรียญที่เราย้อนรำลึกถึงบรรยากาศตอนเด็กได้เลยคนที่ชื่นชอบการ์ตูนดราก้อนบอลนะฮะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยมังกรนะครับสวยมากๆนะฮะวิวคือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้คือใบแปะของหน้ากล่องของมันนะครับมีให้สะสมถึง8แบบกันเลยทีเดียว1แพ็คจะมีทั้งหมด12กล่อง1กล่องจะมีทั้งหมด4เหรียญแกะดูกันดีกว่า นี่ครับนี่คือ handbill นะฮะมีให้เก็บสะสมกันด้วยนะฮะทั้งหมด8แบบนะเป็นลายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายรวมนะฮะนักรบแซดอันนี้ก็จะเป็นโกคูกับกุริลินนะฮะเอาจริงๆนะแค่กล่องออกแบบมาก็สวยแล้วอะนึกถึงบรรยากาศตอนเด็กเลยดูสินี่ถ้าเป็นตอนเด็กๆไปซื้อตามร้านชำนะฮะมันจะทำให้รู้สึกบรรยากาศว่าเอ้ยซื้อแบบขนมกล่องแถมของเล่นข้างในเนี่ยสวยนะฮะออกแบบกล่องมาสวยมากครับลายกล่องนะฮะมีทั้งหมด6แบบนะแค่กล่องก็น่าเก็บสะสมแล้วเอาง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะฮะเก็บกล่องได้สบายๆเลยนะครับผมอนาคตข้างหน้านี้คืออาจจะเป็นของหายากอีกตามเคยนะครับผมกล่องแรกเป็นลายแบบนี้นะฮะโกคูนะบนบ้านผู้เฒ่าเต่าเป็นลายทาโกซังครับอันนี้ของโอเดงย่าโกคูตอนภาคพิกโกโลนะครับเป็นโกคูกับคูรินตอนเด็กครับโกคูกับพิกโกโลโกคูปล่อยพลังแล้วก็เป็นมังกรเปิดมาจะมีขนมให้1ซองนะฮะแล้วก็จะมี ซองแถมการ์ดนะครับนี่เป็นเหรียญกลมๆนะครับเป็นเหมือนคำๆสมัยก่อนนะฮะแล้วก็ห่อด้วยซองฟอยล์สีเงินๆนะครับไม่สามารถเห็นข้างในได้ขนมนะครับข้าวโพดอบกรอบรส spicy chili นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะผมลองชิมดูก่อน นี่ฮะว้าวเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกดราก้อนบอลเลยนะ โอ้โห มันกินแล้วมันเพลินอะเอางี้ <laughs> ขนมอร่อยมาก ซองใส่การ์ดอะโคตรหนาว้าว เฮ้ยเหรียญสวย นึกถึงคำเลยเปิดมาผมเจอละวิบวับหนึ่งอันนะฮะโกคูตอนเด็กนะครับผมเป็นวิออกแบบดีมากตัวละครสวยมากนะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะมีตัวเป่ายิงฉุบด้วยเอาไว้สำหรับเล่นกับเพื่อนๆได้นะฮะเล่นเป่ายิงฉุบกันคือความแล้วเปิดมาหงายปึ๊บมันจะมีค้อนกระดาษกรรไกรนะฮะก็สามารถเล่นสนุกสนุกกินกันได้เลยนะนึกถึงบรรยากาศตอนเด็กได้เลยเด็กรุ่นใหม่ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะฮะนี่ครับไปหาซื้อแล้วเล่นกับเพื่อนได้นะอุ้ยดูดิ ถ้วยน้ำชา นี่แล้วก็เรดาร์ตัวเหรียญอะหนาด้วยนะแข็งด้วยนะกลมๆนี่คือเรียบเนียนเลยนะไม่มีตะปุ่มตะป่ำเลยนะฮะตอนนี้ทางโอเดงย่าทำออกมานะให้เราเก็บกันนะต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับลายพวกนี้นะครับ วิบวับอะทุกอันเลยหรือเปล่าทุกกล่องเลยเห็นไหมเห็นไหมสวยนะ ที่ประทับใจมาก ลูกน้องของปิกโกโลอะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้แพ็คหนึ่งนะเอาไว้อีกประมาณ10 ปีข้างหน้าค่อยมาเปิดดูแล้วกันนะว่าข้างในแพ็คเนี่ยจะมีอะไรนะครับว้าวเต่าฮันเต่า เฮ้ยมันมีแถมทุกซองนะฮะทุกกล่องนะครับไอวิบวับนะฮะ1ซองมี4เหรียญนะครับแล้วก็มีวิบวับให้1อันทุกอันเลยนะผมเปิดมา3อันแล้วยังมีให้ทุกอันเลยเต่าพลังแค่1เองนะตัวนี้นะนี่รวม มีแบบมีฉากกับว่าเข้ากับเนื้อเรื่องมากเลยนะฮะงั้นสำหรับที่เราได้สัมผัสแล้วนะเหรียญแข็งมากจริงๆไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้อะใช้ได้เลย ไม้ โกคูนะครับวิบวับอีกแล้วนี่โอ้โหอันนี้สวยนี่ลิงพลังเท่าไหร่เนี่ย250โกคูกับคูริดินด้านหลังเป็นอย่างนี้นะอย่าลืมนะเป็นมังกรนะครับบูมาพลัง5โกคูวิบวับวิบวับวิบวับเคนกับพระเจ้า เต่า <laughs> ภาพรวมสวย สีฟ้าฟ้าอันนี้รวมสวยวิบวับวิบวับนึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆนะครับก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเพื่อที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ลองดูว่าทางบริษัท SPR Food จะผลิตของเล่นของสะสมอะไรออกมาอีกนะฮะได้เม็ดฝน โกคู เรียบร้อยนะครับผมหมดเรียบร้อยแล้วสำหรับ1แพ็คนะฮะก็ได้ของสะสมเพียบเลยเต็มมือเต็มไม้กันทีเดียวนะฮะก็เยอะมากนะฮะเยอะมากแล้วก็สวยงามมากๆนะฮะต้องขอขอบคุณทางบริษัท SPR Food นะครับแล้วก็ทางผู้บริหารแล้วก็พนักงานทุกคนนะฮะที่ร่วมกันผลิตผลงานดีๆนะครับสินค้าดีๆให้พวกเราได้เก็บสะสมกันอีกก็อยากจะให้ผลิตต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆจะได้มี ของสะสมให้เก็บกันเรื่อยๆนะที่เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับจะได้มีความทรงจำดีๆให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับว่าครั้งหนึ่งเคยมีการผลิตแบบนี้ออกมานะฮะแล้วเราก็เก็บสะสมกันไว้นะครับขอให้มองเป็นของสะสมที่เก็บแล้วมีความสุขดีกว่าอย่าไปมองถึงมูลค่ามันว่าใบนู้นใบนี้จะราคาเท่าไหร่เลยนะฮะก็ขอให้เก็บแบบมีความสุขเรามีความสุขแค่ไหนก็เก็บแค่นั้นนะฮะใช้ความสุขในการดำเนินชีวิตดีกว่านะครับผมอย่าไปมองให้มันซีเรียสเลยว่าใบนี้ต้องราคาแพงใบนั้นต้องราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนู้นจะขายยังไงตรงนี้จะขายไงเราเก็บของเราดีกว่านะเราพอใจเก็บใบไหนก็เก็บใบนั้นหรืออยากจะเก็บหมดทุกอันก็ไปตามหาได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางบริษัทด้วยฮะแล้วก็เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิป DonnyXseed มาโดยตลอดนะฮะก็ไว้ชมคลิปต่อไปแล้วกันว่า DonnyXseed จะเอาอะไรมาเปิดอีกนะครับผมวันนี้ก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับของสะสมที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ของทางโอเดงย่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับผมแล้วพบกันคลิปต่อไปนะฮะว่า DonnyXseed จะเอาอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย